สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คุณจะซื้อ The Last of Us Part 2 หรือเปล่าครับ ถ้าใครคิดจะซื้อแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะซื้อเป็น Digital Edition นะครับ ผมแนะนำว่าน่าจะซื้อวันนี้เลยนะ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ เกมจะออกพรุ่งนี้นะครับ 19 มิถุนาแต่ถ้าซื้อวันนี้เนี่ยจะได้เป็นแบบ Pre-order นะครับ ซึ่งจะได้ของแถมนะครับ 3 อย่างนะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกับรูปประจำตัวเราเล็กๆนะใน PlayStation 4 นะครับ ซึ่งเขาจะแถมเนี่ยครับรูปของรอยสักนะของเอลลี่นะที่จะเป็นใบเฟิร์นนะครับปนกับผีเสื้อกลางคืนนะอันนี้เนี่ยก็จะได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ Ammo Capacity Upgrade นะครับ ก็คิดว่าพื้นที่ในการบรรจุกระสุนน่าจะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ Crafting Training Manual นะครับ เป็นคู่มือนะในการที่จะฝึกเราในการ craft สิ่งต่างๆนะครับในเกมนะ ของแถมนะครับที่ใครคิดจะซื้ออยู่แล้วเนี่ยผมเชียร์นะว่าซื้อวันนี้เถอะต่างกันแค่วันเดียวนะ ยังไงเงินก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว แบบนี้ก็ได้ของแถมด้วยนะครับ โดยที่อีกข้อหนึ่งนะที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือว่าเขาเปิด preload แล้วนะครับ ตอนนี้นะ ใครถ้าซื้อวันนี้เนี่ยก็สามารถสั่งให้ PlayStation เนี่ยโหลดไว้ได้เลยนะครับ พอเกมออกปุ๊บเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยไม่ต้องมาสั่งโหลดกันอีกนะ ใครที่อินเทอร์เน็ตความเร็วไม่ได้สูงมากนะ ก็ pre-order ได้เลยนะครับ โหลดไว้เลยพรุ่งนี้มาปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับ เกมนี้รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นน่าตื่นเต้นมากๆนะ มี 2 Edition นะครับ คือเป็น Digital Deluxe Edition นะครับ กับ Standard Edition นะ เราลองมาดูว่าถ้าอยากจะ Pre-order หรือว่าอยากจะซื้อเนี่ย 2 อันเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผม เป็นสายไม่ใช่นักสะสมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะซื้อเป็น Standard Edition นะ ก็จะได้อย่างที่พูดไปนะ คือเกมเต็มนะครับ The Last of Us Part 2 นะ แล้วก็ได้ รอยสักนะครับของเอลลี่ไปเป็นอวตารนะ แล้วก็ Ammo Capacity Upgrade นะครับ อัปเกรด พื้นที่นะในการเก็บกระสุนนะครับ แล้วก็ Crafting Training Manual นะครับ คู่มือในการ craft ของนะ แต่ถ้าเกิดสมมติซื้อแบบ Digital Deluxe Edition นะ ก็นอกเหนือไปจาก 3 อย่างที่พูดไปนะครับ ก็จะได้ Soundtrack ด้วยนะ Digital Soundtrack นะครับ ที่เปิดจากตัว PlayStation เนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถฟังได้เลยนะ ฟังผ่านทีวีของเราก็ได้นะครับ หรือว่าใครต่อ PlayStation กับหูฟังเนี่ยก็สามารถฟังได้เหมือนกันนะครับ มี Digital Mini Art Book นะ ก็คือเป็น Art Book นะครับ เป็นเหมือนกับภาพสวยๆนะจากเกมนะ ไม่รู้ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพสเก็ตเบื้องหลังนะ แล้วก็อาจจะมีภาพเบื้องหน้าด้วยนะครับ ปนกันมีรายละเอียดอธิบายที่มาที่ไปของฉากต่างๆ การออกแบบตัวละครนะครับ แล้วก็ได้ PS4 Dynamic Theme ด้วยนะ ได้ธีมแถมพิเศษด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง และไม่เท่านั้นนะครับ ได้ 6 PSN Avatar ด้วยนะ รูปโปรไฟล์ ID ใน PlayStation 4 นะครับ ถึง 6 รูปเชียว ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าอยากจะประหยัดนะก็อันนี้ก็พอแล้ว ถ้าใครยังไม่ซื้อนะ แล้วก็อยากจะดูว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์นะที่ เพจนะครับแมวนูนยูทูบเบอร์นะตอนวันศุกร์นะ เวลาเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกที เผื่อจะตื่นเต้นอาจจะเล่นเย็นๆ แล้วก็เริ่มเล่นกันเลยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันก็ได้นะครับ ก็ผมอนุวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ